สวัสดีครับจากทีมงานผู้ช่วยผู้รับเหมาสร้างบ้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ พามาดูนะครับเกี่ยวกับการคิดพื้นที่ใช้สอยนะครับแล้วก็คิดราคาบ้านหลังนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราไปทำความรู้จักกับบ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับมีขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ มี ห้องรับแขก ห้องพระห้องพักผ่อนนะครับห้องอาหารห้องครัวนะครับเฉลียงหน้าบ้านแล้วก็ระเบียงหน้าบ้านนะครับ สำหรับพื้นที่ใช้สอยที่เราเอามาคิดนะครับก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะครับ แล้วก็ตัวพื้นที่ใช้สอยที่เป็นภายนอกบ้านอย่างเช่นพื้นที่ทางเดินนะครับพื้นที่จอดรถพื้นที่ซักล้าง ทางเราจะไม่นำมาคิดนะครับ ครับโซนนี้นะครับโซนพื้นที่จอดรถต่างๆพื้นที่ทางเดินนะครับ จะไม่ถูกนำมาคิดนะครับในวันนี้นะครับ เราก็จะคิดเฉพาะพื้นที่ด้านในเท่านั้นเองนะครับ พื้นที่ด้านในตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นเฉลียงนะครับ ก็จะถูกนำมาคิดด้วยนะครับ อันนี้คือส่วนที่เอามาคิดนะครับ เอามาคิดเป็นพื้นที่ใช้สอย แล้วก็เอามาคิดหาราคา ในการรับสร้างนะครับ นี่ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน สไตล์นะครับโมเดิร์นนะครับยกพื้นสูงนะครับ มีภายนอกก็มีการตกแต่งเป็นบางส่วนนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นหลังคาคอนกรีตนะครับ ก็จะมีราคาที่ ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้ เป็นหลังคาคอนกรีต ครับ ตัวหลังคาเป็นหลังคาคอนกรีตตัวนี้เป็นดาดฟ้าเลยนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับ แต่ว่า จะใช้พิจารณานะครับในการนำไปคิดราคาด้วยนะครับเพราะว่าการทำ พื้นตัวนี้นะครับต้องมีคานนะครับ มีคานแล้วก็จะมี เนี่ยครับจะต้องมีคานนะครับ บริเวณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือส่วนของคานแล้วก็เสานะครับ เพื่อทำให้ตัวพื้นตัวนี้นะครับอยู่ได้นะครับเพราะว่าพื้นค่อนข้างมีน้ำหนักมากนะครับ ดังนั้นราคาของบ้านหลังนี้ก็จะต้องเอาตรงนี้มาช่วยพิจารณาในการคิดราคาด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นส่วนที่มีราคานะครับที่ค่อนข้าง สูงเช่นกันนะครับ ตัวหลังคาก็เป็นเมทัลชีตนะครับ ก่อนที่เราจะตีราคาได้เราก็ต้องดูโดยรวมนะครับว่าลักษณะตัวบ้านเป็นยังไงนะครับ ตัวราวกันตกราวระเบียงต่างๆเป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็ต้องดูสเปคงานด้วยนะครับว่าประมาณไหน ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถทำสเปคได้หลายสเปคเพื่อเสนอราคาแก่ลูกค้านะครับ มีทั้งสเปคต่ำจนถึงสเปคสูงสุดนะครับ อย่างน้อยก็3สเปคเพื่อส่งให้ลูกค้า หรือเจ้าของบ้านตัดสินใจเลือกบ้านแล้วก็เลือกสเปคอีกทีนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องที่จะ ส่งใบ BOQ ไปให้นะครับ อาจจะเป็นแค่ใบสเปค นะครับ แล้วก็ใบราคาแค่นั้นเองนะครับ ใบราคาใบสเปค ไม่ใช่ใบ BOQ นะครับ เพราะการจะทำ BOQ ได้ก็คือแบบต้องเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วการทำ BOQ ก็ได้ราคาที่ค่อนข้างจะเป็นจริงนะครับ แต่ในการนำไปใช้นะครับ เช่นนำไปเสนอราคาลูกค้านะครับ ก็ต้องมีการแข่งขันกับผู้รับเหมาเจ้าอื่นนะครับ ก็อาจจะต้องปรับราคาลงมาจาก BOQ ถึงแม้เราจะทำราคาให้ตรงกับ BOQ ได้ แต่ เรื่องของการแข่งขัน ก็จำเป็นต้องลดราคาลงมาอยู่ดีนะครับ ดังนั้น BOQ จึง บางคนก็มองว่ามีทั้งประโยชน์และบางคนก็มองว่าไม่มีประโยชน์นะครับ และก็วิธีการที่จะเสนอราคาได้เร็วก็ไม่จำเป็นต้องทำ BOQ เพราะว่าการทำ BOQ ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ใช้เวลามากนะครับ ถ้าในกรณีที่เราทำ BOQ เสนอราคาแล้วไม่ได้งานนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายแก่ตัวเราเองนะครับ แก่ ตัวเราที่ ทำงานนะครับ แล้วไม่ได้เงินนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะทำ BOQ ก็ต่อเมื่อเราได้งานไปแล้ว แล้วก็ทำ BOQ ขึ้นมาไว้เช็คงานเท่านั้นเองนะครับ BOQ สำหรับผมแล้วมีไว้แค่เช็คงานเพื่อไม่ให้ขาดทุนนะครับ จนมากเกินไปนะครับ ให้สามารถที่จะทำงานได้แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคิดราคาเบื้องต้นนะครับ ในยุคนี้เราต้องคิดราคาให้เร็วนะครับ วิธีการคิดราคาสำหรับผมนะครับ ก็คือแบบชุดนี้นะครับ ถูกเขียนขึ้นมาด้วยโปรแกรม SketchUp อยู่แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะ ใช้นะครับโปรแกรม SketchUp ตัวนี้นะครับ ช่วยหาพื้นที่ใช้สอยนั่นเองนะครับ อาจจะใช้โปรแกรม2ตัวนะครับ หรืออาจจะใช้โปรแกรม SketchUp ตัวเดียวตัวนี้เลยนะครับในการคิดนะครับ แต่จะมีเทคนิคการคิดนะครับง่ายๆนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเลยนะครับก็คือให้เราไปที่ตรงนี้เลยนะครับ section plane นะครับ จากนั้นก็ move ตัว section ตัวนี้นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ top view ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิดตัว section plane โดยกดตรงนี้นะครับ ก็จะมี layer บางส่วนที่เราต้องการปิด เช่นหญ้าสีเขียวๆตัวนี้นะครับ แล้วก็พื้นทางเดิน เราก็ปิดไปเลยนะครับ โดยการเอาหญ้าและพื้นทางเดินตัวนี้ไปอยู่ใน layer ที่เราต้องการปิดนะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกหญ้าแล้วก็ตัวคอนกรีตทางเดินนะครับ แล้วก็ถนนตัวนี้นะครับ ให้อยู่ใน layer ตัวนี้ แล้วก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง Camera นะครับ ปุ่ม Camera ตัวนี้นะครับ แล้วไปที่คำสั่ง Parallel Projection นะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์นะครับ เรา Export 2D Graphic นะครับ เลือกเป็น AutoCAD DWG ไฟล์นะครับ จากนั้นเลือก Option นะครับกำหนดหน่วยให้เป็น Full Scale นะครับ1:1นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ Export ผมจะ Export ไปที่หน้าจอนะครับ Desktop นะครับตัวนี้ จากนั้นก็กด Export ไปเลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ Export นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ Export ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เรา Import ตัวไฟล์ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ Import Desktop แล้วเลือกนามสกุลไฟล์นะครับ เป็น AutoCAD DWG นะครับ เลือก Option นะครับ เป็นหน่วยเมตรนะครับ เพราะว่าตัวแบบเขียนหน่วยเมตร เราก็ต้อง Import เป็นหน่วยเมตรนะครับ จากนั้นเลือกไฟล์ตัวที่ Export ไปนะครับ Import เข้ากลับมานะครับ Import เข้ามา กดโอเคนะครับ จากนั้น Move ไป ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กลับไปที่ Camera นะครับ แล้วเลือกเป็น Perspective เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับ ตัวแบบของเรานะครับ จากนั้นเราก็มาขีดเส้นนะครับ เขียนเส้นโดยใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ เขียน เขียนเส้นเพื่อหาพื้นที่ใช้สอยนั่นเองนะครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ เขียนเส้นด้านในนะครับด้านใน ด้านในก็ไม่ได้นะครับยากไปนิดหนึ่งเอาด้านนอกไปเลยนะครับ เขียนเส้นด้านนอกตัวบ้านแล้วก็ offset ไปทีเดียวนะครับ ก็เขียนริมนอกทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เอาบันไดมาคิดด้วยนะครับ จากนั้นก็มันจะมีขึ้นแบบนี้นะครับเป็นเฟสแบบนี้นะครับขึ้นมานะครับ ให้เรา move ออกมานะครับ จากนั้นก็ใช้ คำสั่งตัวนี้นะครับคลิกนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ใช้สอยออกมาแล้วนะครับ135 ตารางเมตรนะครับ แต่เราลืมเมื่อกี้ลืม offset เข้าไปข้างในนะครับ offset ใช้คำสั่ง offset ก่อนนะครับตัวนี้ จุดหนึ่งใส่ค่าจุดหนึ่งลงไป enter ครับ แล้วก็เลือกเฉพาะพื้นที่ด้านในนะครับ นี่ก็คือพื้นที่ด้านในที่ถูกเลือกพื้นที่ภายนอกไม่ถูกเลือกนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับแล้วก็เลือก area ก็ได้นะครับแล้วก็ selection สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่129นะครับ ตารางเมตรนะครับ ก็ตีเฉลี่ยไปเป็น130ตารางเมตรแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางส่วนตัวบันไดตัวนี้ ครับตัวนี้ มีการ offset เข้า เยอะกว่าปกตินะครับ หรือบางคนก็อาจจะตีไปที่129ตารางเมตรเลยนะครับลดออกมานิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้พื้นที่ใช้สอยแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ทำการคิดราคาได้เลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ ครับสำหรับบ้านหลังนี้ราคาจะออกมาเท่าไหร่นะครับก็ให้เรา ใช้พื้นที่ใช้สอยนะครับ เมื่อกี้ได้พื้นที่ใช้สอยออกมาที่129นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ทางผมก็แนะนำว่าราคา ไม่ควรต่ำกว่า 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทต่อตารางเมตรนะครับ จากนั้นกด นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,700,000 นะครับ 40,000 ขึ้นไปนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคขั้นต่ำนะครับที่จะเสนอราคาได้นั่นเองนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ คิดราคานะครับคิดพื้นที่ใช้สอยแล้วก็คิดราคาบ้านหลังนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้รับเหมาทุกคนนะครับที่ กำลังเริ่ม ที่จะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างหรือ บางคนที่เป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วนะครับ กำลังเริ่มใช้โปรแกรมต่างๆนะครับในการช่วยคิด ราคาต่างๆให้ได้งานเร็วขึ้นนะครับ ก็สามารถ เข้ามากด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับกดแชร์เพจของเรานะครับ เพื่อ จะได้มีนะครับความรู้นะครับที่เราจะลงให้ ในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ